และเราไปกันต่อนะคะ ความคืบหน้ากรณีบ้านอากู๋ถ้ายังจำกันได้คือ
อา ครับ
คดีความเนี่ยยังอยู่นะ คือเรื่องของการครอบครองปรปักษ์
อืม ครับ
จากฝ่ายคู่กรณีอันนี้จบไปแล้ว
อันนั้นคุณศรีพันธ์ที่ร้องคนเดียวถูกไหมอืม
ใช่ค่ะถอนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือความคืบหน้าตอนนี้จะเป็นเรื่องของคดีบุกรุกทำให้เสียทรัพย์ แล้วก็ลักทรัพย์
อา
ซึ่งฝั่งของบ้านอากู๋เนี่ยมีการฟ้องอีกฝ่ายหนึ่งไปนะคะ
ครับ เป็นคดีแรกที่มีผู้ต้องหา ห้า คน แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเพิ่งจะก่อเหตุผูกคอเสียชีวิตไป
ใช่
คุณพานุมาตรอืม
ใช่ ดังนั้นตอนนี้ก็จะเหลือสี่ ผู้ต้องหา ซึ่งล่าสุดอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องนะคะ
ครับ
ทั้ง สี่ ผู้ต้องหาในกรณีบุกรุกบ้านอากู๋ก่อนที่จะนำตัวส่งฟ้องศาลอาญามีนบุรีทันทีนะคะ
ครับ
โดยเช้าวันนี้ค่ะ ที่สำนักงานอัยการมีนบุรี มีการนัดผู้ต้องหาทั้ง สี่ คนในคดีครอบครองปรปักษ์มาฟังคำสั่งฟ้องของอัยการ ซึ่งผู้ต้องหาทั้ง สี่ คนพร้อมกับทนายความวันนี้ก็เดินทางมาก่อนที่จะถึงเวลานัดหมายเกือบ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ละคนสีหน้าเคร่งเครียดเห็นได้ชัดนะคะ
อืม
โดยเฉพาะคุณศรีพันธ์ซึ่งปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อ มีเพียงคุณสุรศักดิ์ผู้นาคซึ่งเป็นทนายความของฝั่งผู้ต้องหาระบุว่าคาดว่าวันนี้อัยการจะมีคำสั่งฟ้องในคดีนี้ ซึ่งเป็นคดีอาญา และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพยายามพูดคุยกับฝั่งคู่กรณีอย่างต่อเนื่อง โดยตอนนี้ยังไม่ขอระบุในประเด็นลูกความของตัวเองว่าจะยอมรับหรือปฏิเสธในข้อหา ยืนยันว่าต้องการให้ต้องการที่จะพูดคุยเพื่อไม่ให้ทุกอย่างลุกลามบานปลาย ส่วนผู้ต้องหาที่เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนนะคะ ตรงนี้ไม่ขอพูดเพราะว่าอาจจะกระทบต่อสภาพจิตใจของครอบครัว โดยยืนยันว่าคดีนี้เป็นคดีอาญาทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย
อืม
ขณะที่อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญามีนบุรี คุณอานนท์จิตตระกูล เปิดเผยว่าอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทุกคนค่ะ ตามข้อกล่าวหาที่พนักงานสอบสวน มีการแจ้งสามข้อหาก็คือบุกรุกทำให้เสียทรัพย์และลักทรัพย์
อืม
ส่วนผู้ต้องหาที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว พนักงานสอบสวนได้ยื่นใบมรณบัตรและเอกสารให้อัยการตรวจสอบแล้ว จนมีคำสั่งให้ยุติการดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายดังกล่าวค่ะ
ครับ สำหรับในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ ผู้ต้องหาทั้ง สี่ คนยังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา และในชั้นอัยการผู้ต้องหาทั้ง สี่ คนก็ไม่ได้มีการยื่นร้องขอความเป็นธรรมนะครับ แต่ทั้งนี้ผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์กลับคำให้การในชั้นศาลได้ เพื่อสามารถเป็นเหตุบรรเทาโทษได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา ในขณะเดียวกันฝั่งผู้เสียหายสามารถเรียกร้องในคดีทางแพ่ง หลังจากนั้นครับผู้ต้องหาทั้ง สี่ คนที่ขึ้นไปฟังคำสั่งของอ่าคำสั่งฟ้องของอัยการนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ทั้งหมดก็ลงมาขึ้นรถเพื่อเดินทางไปยังศาลอาญามีนบุรีนะครับ โดยผู้ต้องหาทั้งหมดสวมหมวก สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ใส่แว่นตาดำนะครับ ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามผู้ต้องหาโดยเฉพาะทางด้านของคุณศรีพันธ์ว่ายังคงให้การปฏิเสธหรือไม่แต่ทางคุณศรีพันธ์ปฏิเสธตอบคำถามกับนักข่าวนะครับก่อนจะรีบขึ้นรถตู้แล้วก็ออกไปทันทีนะครับ
ส่วนฝั่งของอากูบ้างนะคะ เป็นทางทนายกุ้งนะคะ คุณอำนวยพรมณีวัน บอกว่าจนถึงตอนนี้คู่กรณีรวมถึงทนายความยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาพูดคุยอย่างเป็นทางการ
อืม
แม้ว่าที่ผ่านมาบอกว่าอยากจะเข้ามาเจรจา แต่พอคดีถึงชั้นชั้นศาลแล้ว ก็ให้มาพูดคุยที่ศาลจะดีกว่านะคะ ซึ่งวันนี้อัยการได้นัดส่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดในคดีบุกรุก ซึ่งลูกความค่ะจะเรียกร้องค่าเสียหายเบื้องต้นเป็นเงิน สามแสน บาท แล้วก็จะเก็บค่าเช่าย้อนหลังเดือนละ สองหมื่น บาท นาน หก ปีตามที่มีหลักฐานนะคะ ทนายกุ้งยืนยันด้วยว่าถ้าเปลี่ยนตัวทนายฝั่งคู่กรณีตามข้อตกลงของอากูก็จะเจรจากันได้ง่ายขึ้น แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อเข้ามาพูดคุยในเรื่องนี้ค่ะ
ยังไม่ได้ติดต่อมาเลยเห็นได้เท่าที่ทราบมาว่าทนายทางฝ่ายผู้ต้องหาจะติดต่อเข้ามาแต่ยังไม่มีการรับการติดต่อเข้ามาในเมื่อกระบวนการมันถึงศาลแล้วเนี่ยคิดว่าไปคุยกันในศาลเนี่ยจะจะดีกว่าค่ะ
เรื่องของการบุกรุกนะคะทำให้เสียทรัพย์ ตรงนี้ก็ว่ากันไปส่วนสำนวนคดีที่สองหรือว่าคดีครอบครองปรปักษ์พนักงานสอบสวนยังคงสอบสวนอยู่ถึงแม้ว่าคุณศรีพันธ์ได้ยื่นถอนการครอบครองแล้ว
อืม
แต่ว่าเอาเห็นว่าศาลยังไม่มีคำสั่งถอนคำร้องนะคะ
ครับ อืม
ดังนั้นต้องรอนัดหมายอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบแปด มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับ